ธนาคารกรุงไทยเร่งอำนวยความสะดวกเปิด สาม ช่องทางในการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ติดปัญหานะคะ ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังไม่ได้ค่ะ เตรียมความพร้อมในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และมีการเปิดจุดบริการพิเศษเพิ่มเติม หกสิบสอง สาขาในวันเสาร์และวันอาทิตย์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ สำหรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคนละครึ่ง พลัส ค่ะ ที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยทางรัฐบาลนะคะ เปิดช่องทางในการใช้จ่าย และลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก่อนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตามกำหนดวันค่ะ ในขณะนี้นะคะ สำหรับผู้ที่มีแอปพลิเคชันอยู่ณปัจจุบันแล้วนะคะ ใช้สิทธิ์อยู่ณปัจจุบันอย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ติดปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ และมีการเจอปัญหายืนยันตัวตนไม่ผ่านเข้าแอปไม่ได้ ไม่สามารถยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ สามารถทำตามผ่านสามช่องทางต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ทางธนาคารกรุงไทยอำนวยความสะดวกประชาชนนะคะ เตรียมความพร้อมลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง ซึ่งมีการเปิด สาม ช่องทางหลักให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ คือการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังโดยตรงนะคะ สำหรับผู้ที่สะดวกดำเนินการบนสมาร์ทโฟนค่ะ ช่องทางที่สอง คือการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทา ที่มีลักษณะการยืนยันตัวตนนะคะ สามารถยืนยันตัวตนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ช่องทางที่สาม คือการยืนยันผ่านธนาคารกรุงไทย สำหรับผู้ที่ไม่สามารถสแกนใบหน้าได้ หรือต้องการความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมค่ะ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ได้มีการเปิดระบบพิเศษนะคะ เพื่อรองรับประชาชนจำนวนมาก ทางธนาคารกรุงไทยค่ะ จึงมีการเปิดจุดบริการพิเศษให้พี่น้องประชาชนสามารถยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังได้ ในช่วงวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม และวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม รวมทั้งสิ้นนะคะ หกสิบสอง สาขาทั่วประเทศค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น ไปจนถึง หกนาฬิกาค่ะ ขอให้ประชาชนนะคะ ตรวจสอบรายชื่อสาขาที่เปิดให้บริการ และเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะคะ พร้อมยืนยันตัวตนและเตรียมนะคะ รับสิทธิ์ในโครงการ คนละครึ่งได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมทางธนาคารกรุงไทยจะมีการเปิดสาขาพิเศษเพิ่มเติมนะคะ หกสิบสอง สาขา ซึ่งสามารถตรวจสอบสาขาที่เปิดใกล้บ้านท่านได้นะคะ ตามลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกค่ะ สามารถกดไปที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ ว่าท่านอยู่ใกล้สาขาหรือจุดบริการพิเศษใดเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ
สามารถ
ที่สาขาธนาคารที่ใกล้บ้านของท่านได้เลยค่ะ เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลนะคะ ในการยืนยันตัวตนแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อย เตรียมความพร้อมนะคะ ในการใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งค่ะ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชมในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกได้ค่ะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด การใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครหรือว่าร้านค้าถุงเงินนะคะ ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย สามารถทำรายการเปิดบัญชีได้ที่สาขาในห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่าน ทุกสาขาค่ะ โดยร้านค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ขณะนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นมาค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า นะคะ สามารถอัปเดตแอปถุงเงินเป็นเวอร์ชันล่าสุด ร้านค้าที่มีการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ จะมีแบนเนอร์ปรากฏนะคะ ปุ่มโครงการคนละครึ่ง plus ค่ะ สามารถกดยอมรับเงื่อนไขได้เลยค่ะ ในส่วนของร้านค้านะคะ ที่พบปัญหาไม่พบปุ่มโครงการคนละครึ่ง ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน รูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปของเจ้าของร้านนะคะ ที่เราประกอบกิจการ ร้านค้าบุคคลธรรมดา วิสาหกิจชุมชน นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อยืนยันการประกอบกิจการจริง ร้านค้านิติบุคคลรายย่อย ธุรกิจตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะ นำแบบฟอร์มนะคะ ตรวจสอบคุณสมบัติเฉพาะ ติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะของทางธนาคารกรุงไทย เพื่อส่งตรวจข้อมูลจากหน่วยงานรัฐค่ะ นำเอกสารยืนยันที่จุดตั้งบูธกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ สำหรับร้านค้าที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการนะคะ ร้านค้าในร้านค้าถุงเงินค่ะ สามารถสมัครได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ใกล้บ้านท่านทุกสาขาค่ะ หรือสมัครผ่านเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม ค่ะ